สวัสดีครับวันนี้ลุงโจ้พ่อค้าขนมแผง จะมาแนะนำสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นไม่เคยสนใจ แต่มีใช้กันทุกบ้าน คือพริกป่น ที่เห็นผมทำอยู่นี้นะครับผมซื้อมาหนึ่งกิโลราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาแล้วแต่พื้นที่นะครับราคาอาจจะไม่เท่ากัน เวลาทำระวังด้วยนะครับพริกป่นมันแสบแสบแสบ ถ้าเราทำแบบไม่ระมัดระวังมันจะแสบไปทั้งซวง ทำเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการซีน ซีนยังไงซีนให้สนิท แต่ไม่ใช่แสบสนิทติดสายหน้า บางคนบอก ลุงโจ้คะลุงโจ้ขาอยากเห็นขั้นตอนการซีนเอาดูเลยขั้นตอนการซีน แต่อย่าแปลกใจนะครับทำไมใช้มือจับ ไอ้ข้างบนน่ะมองดูดีๆสายพานมันหายไปเส้นหนึ่ง ต้องใช้มือช่วย เพิ่งรู้ เครื่องก็เก่าคนก็แก่มันเป็นแบบนี้นี่เอง ดูกันเต็มๆอันนี้เขาเรียกเครื่องซีนสายพาน แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่แนะนำให้ใช้เครื่องมือแบบมือกดแปดนิ้ว ราคาแค่ ร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ แล้วแต่ตัวใครตัวมันช่วยไม่ได้ ทำเสร็จแล้วก็ปิดสวิตช์สว ขออภัยปิดสวิตช์เครื่องซีน ตอนมาสายพานมันมีสองเส้นแต่ตอนนี้ด้วยเหตุจำเป็นเราต้องแยกทางกันเดินอีกคนไปอีกทางอีกคนขอเป็นฝ่ายค้าน ซีนเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนใส่แผงเอาแม็กแม็กแม็กเอาแม็กแม็กแม็กเอาแม็ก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 เข้าไปเดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทซื้อมาพริกป่นหนึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทได้กี่แผง ใส่แผงเสร็จก็เหลือสามห่อมามานับพร้อมกันหนึ่ง นับเร็วๆหน่อยโอ้โหนับอะไรช้าจังสอง สาม เอาเร็ว เร็วสี่อีกอีกอีกห้าอีกเร็วๆหน่อยหก อ้าวเจ็ดเจ็ดแผงกับสามห่อสองร้อยแปดสิบบาท